สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดพวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นวันดีเราจะ มาลุยกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมาจับจอง ตั๋วเพื่อที่จะ ไปขึ้นรถนะครับ เพื่อนำไปที่ขึ้นที่เขาคิชฌกูฏนะครับ ก็มาซื้อตั๋วกันนะครับนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือซื้อตั๋วครั้งเดียวหนึ่งร้อยบาท ครับ จากที่ได้ตั๋วแล้วนะครับ เราก็มารอขึ้นรถ โฟร์วีลกันที่นี่นะครับ เพื่อที่นำพาเราขึ้นไปที่ยอดเขานะครับ มาเลือกคันกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อพร้อมแล้ว โชเฟอร์พร้อมทุกคนพร้อม ผ่านอุทยานมานะครับ ก็เสียคนละสิบบาท เด็กฟรีนะครับ เด็กไม่เสียตังค์ พร้อมแล้วนะครับ มืดนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ลานศิวลี พร้อมที่จะขึ้นแล้วครับ อันดับแรกนะครับ ต้องมาไหว้ที่ลานพระศิวลีก่อนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่ ก็เป็นอีก
โย
วิวหนึ่งนะครับ
ไปก้อนนู้นน่ะข้างล่าง
ที่อยากให้มา